สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม ชาวเพจชาว YouTube นะครับ ทุกท่านนะครับ อัปเดตความคืบหน้าหน้างาน ลอกอ่างนะครับ ครั้งแรกในชีวิต งานลอกอ่างนะครับ ที่รับ ขุดขนนะครับ แบบนี้ครับผม เป็นงานแรกครับพี่น้องครับ ผลจากการทดลองนะครับ ครั้งแรกรู้สึกได้เลยว่างานนี้เหนื่อยครับ <laughs> เหนื่อยมากครับพี่น้อง เอารถลงสองตัวครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่า นี่ครับ พอรถแบคโฮตักสองคัน แล้วทีนี้ รถแบคโฮตักสองคันนะครับ แล้วก็ รถดำเยอะครับ ปัญหาก็คือหน้างานที่เทครับผม มัน เคลียร์ไม่ทันครับ ก็เลยต้องให้แมคโครครับมาเคลียร์นะครับ มาเคลียร์ ทุกๆตอนเช้านะครับ หรือว่าตอนเย็นนะครับ เคลียร์ ให้มันมีพื้นที่สำหรับ ลงในแต่ละวันนะครับ เอารถไถอย่างเดียวนี่ไม่ไหวครับผม ไม่ไหว รถไถอย่างเดียว ไม่ไหวแน่นอนครับ คันเดียวครับ อย่างน้อยก็ต้อง คันใหญ่ๆนี่ต้องสองคันนะครับ สองคันนี่แทบไม่ได้พักนะครับรถไถนี่ ถ้าสองคันนะครับผมคันเดียวเมื่อวานนี้ไม่ได้พักเลยครับ ปวดขาจน เมื่อยขาบัดพี่น้อง สารวัตรกับกัปตันโหลนครับ มาเคลียร์ ทีนี้นี่ ขึ้นมาข้างบนนี่ครับ มันเป็นหินครับเป็นหิน หินแบบ ไอ้นี่ครับเป็นดินตับหินเนี่ยครับ มันเป็นยังไงครับทีนี้มันมันรถมันมันเกตไม่ได้นะครับรถไถมันมันเกตปรับไม่ได้ ดันมาไปเลยพี่น้อง งานเข่าเลย นะเสียบินกำลังเอามาเกตนะครับ ช่วยกันครับ เคลียร์ลงไปเลยเนี่ย เคลียร์นี่ลงไปเลย วันละสี่ร้อยกว่าห้าร้อยครับ วันละสี่ร้อยกว่าเที่ยว สองคันนะครับ โลบลงเนี่ย ถ้าเป็นสิบล้อนี่ จะคุ้มค่าอยู่ครับสิบล้อมันก็จะไปได้ดีนะครับ กว่าหกล้อครับ แล้วก็ใส่ได้เยอะด้วย งานแบบนี้มันต้องงานสิบล้อครับผม ถ้าสิบล้อไม่ไม่จำเป็นต้องหลายคันนะครับ สิบล้อสัก ห้าคันนี่พอดีครับตักสองคัน แมคโครสองตัวครับกับสิบล้อห้าคันเนี่ยพอดีเลยครับ คันละสองตัวครึ่งก็คือ อีกคันหนึ่ง ไว้เสียบ เห็นคันไหนว่างก็ แมคโครคันไหนว่างก็เข้าคันนั้นเลยนะครับ ทีนี้ใส่รถสิบล้อนี่ครับเวลาตักใส่สิบล้อนี่มัน มันใส่เยอะครับใส่ได้ประมาณสิบ สิบกว่าตักได้ครับ ใส่เลยสิบหาตักนี่พี่น้อง มาดำลงกองเจอเกอร์เลยมาเนี่ย สิบล้อค่าเที่ยวก็จะแพงขึ้นนะครับก็ไปตามตัวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า มันจะได้คุ้มค่ากว่า ถ้าใส่หกล้อเราก็ใส่ได้ประมาณห้าตักนะครับห้าตักหกตักไม่เกินนะครับ ถ้าสิบล้อเราก็ใส่ได้ ถ้าดินแข็งดีๆหน่อยก็ได้ใส่สิบห้าตักนะครับได้ครับ แต่ถ้า มัน หนางานลม ใส่ได้หน่อยก็หกล้อครับ ก็คือหมายความว่า ใส่ สี่ตักห้าตักหกตักนะครับใส่หกตัก ใส่ได้เท่ากันกับสิบล้อแต่ว่าค่าเที่ยวแพงกว่าครับ ค่าเที่ยวก็จะแพงกว่าหกล้อ นี่ครับถ้าสมมติว่าเป็นรถสิบล้อนะครับเนี่ย รถแมคโครเขี่ยแบบนี้ก็คือไม่ต้องเอารถไถมาลูบอีกนะครับไปได้เลย ถอยขึ้นมาเบอร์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 มาดำได้เลยครับ สิบล้อแต่ว่าหกล้อนี่ ไปยังสี่บ่ได้ครับ ตึกลึกตากลักตึกลึกตากลัก เนี่ยพักเบิด ล่าสุด ไปพันเจ็ดแล้วครับ พันเจ็ดร้อยเที่ยวแล้ว พันเจ็ดร้อยเที่ยวนะครับ กับดินที่เหลืออยู่ วันนี้ ทั้งวัน น่าจะไม่จบครับวันนี้ครับไม่จบแน่นอนแหละดูแล้ว น่าจะมีต่ออีก พรุ่งนี้อีกครับ อืม ดินมันหนาครับ ถ้า ถ้าพรุ่งนี้ไม่วันนี้ไม่เสร็จ ก็จะตกเข้าไป สองพัน นิดๆนะครับ อีกมะรืนนี้อีกวันหนึ่ง ก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ครับถ้าเสร็จวันมะรืนนี้ครับ อยู่ในเกณฑ์นะครับ สองพันห้า ถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่เราตั้งเป้าเอาไว้นี่ก็คือ ตามเป้าครับ คนทำก็พอเหลือครับ เขี่ยให้มีพื้นที่ สำหรับเทวันนี้ทั้งวันนะครับ เนี่ย แต่ละมือนี่เบิดแต่ละมือนี่สูงขึ้นมือละสั้นนะพี่น้อง นี่วันละชั้นครับ ตอนนี้ตรงนี้มัน ชั้นที่สี่แล้วครับ ความสูงนะครับ ตรงนี้ครับ เขาไม่ได้ ห้ามนะครับว่าเราจะต้องจะต้องเอาดินไปไว้ตรงไหนนะครับ ให้อยู่ในบริเวณ เสมอเสมอ เสมอไม่เสมอไม่รู้ครับเราทำอย่างเดียวนะครับ เรามีหน้าที่เอาดินขึ้นมา เทนะครับ หาที่เทให้กับตัวเองนะ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ จะพอเพียงแค่นี้ก่อนครับ ติดตามชมกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ